เราอยู่ในสมัยพุทธกาลนี่นะเราจะเจอคำทักทายตรงนี้เนาะสรีระยันตังจตุจัก,จกกังนวทวารังขมณียังโวโสยาปณียังโวโสสรีระยนอันมีจักสีอริยปสีมีทวานเก้าก็นั่งนอนยืนเดินนี่นะทวานนั่งเก้าทำไม เราสัมมาทิจ้าต่างทักทายภาษาวกอย่างนี้สาวกก็ไปทักทายกันเองเจอกก็กทักทายกันอย่างนี้เนีก็เพราะว่าชีวิตเป็นทุกข์ชีวิตประกอบด้วยกายและใจกายบวกใจทุกประจําตัวเราตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยกระทั่งเข้านอนเนี่ยเรามีทุกข์อะไรบ้างทุกประจําตัวนี่เป็นไงทุกที่จอมาเนี่ยจากข้างนอกนะเนี่ยอะไรบ้าง,งไปคิดดูนะ ไม่คิดแล้วก็นึกไม่ออกแล้วเราจะเข้าใจประโยคนี้เนี่ยรักซีอริยาบตีนั่งนอนเยืนเดินอพอทนไหวไหมอตอนยังแข็งรแรงกับพี่กระป่าอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่เคยรู้สึกเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความรู้สึกแม้ยังแข็งรแรงดูยอยู่ไปดูทาวารทั้งเก้าจะได้รู้ว่าเกิดมาทำไมนเนี่ย อะไรคือเป้าหมายชีวิตจะได้ทำได้ถูกหลักวิชาถ้าไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่อยากจะพ้นทุกข์เพราะมันไม่เบื่อหน่ายไม่จะให้มองโลกในแง่ร้ายแต่ก็ไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ดีซะอย่างเดียวให้มองโลกในแง่ของความเป็นจริงเพราะจริงๆโลกมันก็อย่างงี้คือชีวิตเป็นทุกข์มีทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์ลดลงอะไรต่างนี่สุขยังไม่เคยเจอเลย เจอแต่พลัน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 ผิดเียอย่างนี้นะเออเพราะว่าไปหาผิดที่ไปนำพาไปเห็นทุกนี้มันก็จะได้ไปหาที่ที่ถูกแล้วมาอยู่ตรงไหนเราจะไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรอย่างนี้ไง,ไงที่ถามอย่างงี้จะได้ดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้